สวัสดีค่ะมื้อนี้จะพาพี่น้องมา เล่นชมบรรยากาศทิวทัศน์วิวสองข้างทางทางจะไปบ้านห้วยทรายตำบลคอแลนอำเภอบุณฑริกค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันเนาะว่าไทบ้านชาวบ้านห้วยทรายส่วนมากอาชีพเพิ่นจะเป็นหยังส่วนมากจะเป็นป่ายางเด้ค่ะ ทางถนนกะหม้องดีหม้องบ่เนาะพี่น้องส่วนมากก็จะเป็นยางพาราค่ะ เป็นสินค้า ตอนนี้เป็นสินค้ายอดฮิตของทางนี้เนาะทางบ้านห้วยทรายค่ะ นอกจากหันก็เป็นทำนาทำไร่ค่ะ ตามปกติของชาวบ้านเนาะยามมื้อเช้าอากาศดีค่ะค่ะเบิ่งบรรยากาศ ยายหลอดเก็บบรรยากาศยามมื้อเช้าอากาศดีๆมาฝากค่ะกล้องก็อาจสิสะเทือนแหน่เนาะพี่น้องมือใหม่หัดถ่ายเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าอากาศดีดีค่ะสองฝั่งข้างทาง ก็จะมีกล้วย จะมีกล้วยมีไม้ยูคามีไม้ยางพารามีทำนาทำไร่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มเข้า หมู่บ้านห้วยทราย เนาะค่ะเนาะ เก็บบรรยากาศมาฝากประเทื่อพี่น้องบอกว่าอยากมาเที่ยวบ้านห้วยทรายเนาะเบิ่งบรรยากาศไปก่อนค่ะ ว่ายามมื้อเช้าเป็นจั่งใดเนาะถนนค่อนข้างโล่งค่ะ เพราะว่าชาวบ้านเพิ่น เข้าสวนเข้าไร่ยังอยู่ในบ้านกันอยู่ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง ถนนหนทางก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ฤดูฝนยังบ่ทันเบิดเนาะ อีกหน่อยจะเป็นฤดูหนาวก็จะไคแหน่แล้วล่ะค่ะ ถนนหนทางก็จะแห้งเนาะ บ้านห้วยทรายอยู่ติดกับบ้านแก่งยางค่ะ จะเป็นใกล้เขตสุดแดนเนาะอำเภอบุณฑริก หาปูหาปลานี่ล่ะค่ะ รับจ้างทั่วไป ปกติเนาะ อากาศดีค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากแวะมาเที่ยวก็แวะมาเที่ยวได้เนาะค่ะเนาะ มาเที่ยวเล่นมายามพี่ยามน้องค่ะ ขึ้นชื่อเรื่อง งานหัตถกรรมจักสานเนาะค่ะพี่น้อง ไปกันค่ะ ไปเก็บ บรรยากาศดีๆ อากาศบริสุทธิ์เนาะ เก็บบรรยากาศสองฝั่งทางของบ้านห้วยทรายมาฝากค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางต่อไปทางบ้านคอแลนค่ะ พี่น้อง ออกจากห้วยทรายก็คือต่อคอแลนค่ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่